ยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมา
ซื้อบ่
เออ ก็ซื้อเป็นอย่าง ซื้อกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยรถขายกับข้าวเพิ่น เฮ้อ มาซื้อน้ำแข็ง ก็เลยถ่ายรูปเพิ่นคือจังดีแท้สันดอก
กับเขาเป็นอย่าง
ซื้อกับข้าวจ้า กับบรรยากาศอันเศร้าๆนี่ล่ะจ้าจ้าพี่น้อง นี่ละ ยามมื้อเช้า เย็นสบาย สบายตา กดติดตามในเด้อจ้าพี่น้อง คุณนายเปลี่ยนไปจ้า ให้เบิ่ง ยามมื้อเช้าแดดกำลังออกพี่น้อง ผ้าส้มให้แห้ง <laughs> เงืดไหล เอียงก็ตายเบิดมีแต่แนวแห้งๆ ยามมื้อเช้า อยู่บ้านโคกบ้านสวนพี่น้อง นี่ละอยู่แบบแห้งๆสิละนี่ละยามมื้อเช้า สวยมากกะสิฮ้อนเอาเป็นเอาตายละติ โอ้ย คิดยากสิฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่ละเบิ่งบ้านสวน มาเฮ็ด สวน ฝนกะฮอกกะตกได้2-3 มื้อนี่แหละพี่น้องตกกะบ่มีน้ำมีตอน เงืดหลาย ตกซื่อๆ ตกบ่มีน้ำ เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปอย่ามาแลนน้ำก้น ไป สุดสวย หาหยัง มาเด้อพี่น้องกินข้าว ว่ามีแนวกินอีหยังเลิศหรูอีหยังดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้มีลาบปลาดุก ต้มเนื้อ ลาบเนื้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อกินข้าวเด้อ นี่แหละแนวกินบ้านๆเฮาล่ะพี่น้อง บ่ได้กิน สเต๊ะโหสลามมีหยังดอกจ้าพี่น้อง กินของบ้านนอกนี่ล่ะอยู่บ้านนอกเนาะ นี่แหละแนวกินก็เลย กินเพื่ออยู่พี่น้อง บ่แม่นอยู่เพื่อกิน จั่งใดก็กินได้ บ้านนอกเฮาอีสานเฮา มีส่ำนี่แหละแนวกินก็เลย บ่เลิศหรูฟู่ฟ้าอิหยังดอกพี่น้อง นี่แหละ กดติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้อง นี่แหละแนวกินก็เลย มาเด้อจ้า มาเด้อ กินข้าว มา มา กินข้าวนำกัน แซ่บๆ นี่แหละ ลาบปลาดุกก็ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง ถุงละ 10 บาท บ้านนอกเฮาขายถูกๆ บ่ขายแพง ซื้อมาแต่ร้านค้าจ้ะพี่น้อง ซื้อเอา นั่นล่ะ กินแบบนี้ล่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องคุณนายเปลี่ยนไปแหน่เด้อจ้า กินข้าวจ้าพี่น้อง กินข้าว มาเด้อ มาเด้อ อย่าลืมกดติดตามแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ